รายการ LifeView เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย โดยเฉพาะผู้รักการถ่ายภาพ แก้วทำจากซิลิคอนไดออกไซด์ซึ่งอาจจะอยู่ในรูปของสารประกอบทางเคมีในแร่ควอตซ์หรืออยู่ในรูปของโพลีคริสตัลไลน์ของทรายนั่นเองครับซิลิก้าบริสุทธิ์มีจุดหลอมเหลวอยู่ที่ 2,000 องศาเซลเซียส แต่ในกระบวนการการผลิตแก้วมีการผสมสาร 2 ชนิดลงไปคือโซดาเอสซึ่งมีส่วนประกอบหลักคือโซเดียมคาร์บอเนตเพื่อช่วยลดอุณหภูมิในการหลอมเหลวนั้นให้ต่ำลงอยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึง 1,500 องศาเซลเซียส แต่สารนี้จะส่งผลข้างเคียงทำให้แก้วนั้นละลายน้ำได้ครับจึงต้องมีการเติมหินปูนซึ่งมีองค์ประกอบหลักก็คือแคลเซียมคาร์บอเนตเพื่อทำให้แก้วนั้นไม่ละลายน้ำครับวิทยาการการทำแก้วถูกพัฒนามามากกว่า 3,000 ปีหลังจากที่ชาวเมโสโปเตเมียได้ค้นพบแก้วปัจจุบันครับแก้วนำไปใช้เป็นอะไรบ้างผมเองก็บอกได้ไม่หมดครับว่าแต่อยากเห็นจริงๆแล้วสิครับว่าแก้วเขาทำกันยังไง ไลฟ์สาระสนับสนุนโดยกระเป๋ากล้องตาต้นไม้เจอทุกที่ที่มีช่างภาพ วัสดุแก้วในธรรมชาติที่เป็นที่รู้จักกันดีก็คือแร่ออบซิเดียนครับซึ่งมักจะพบในบริเวณภูเขาไฟเกิดจากลาวาที่มีการเย็นตัวลงอย่างรวดเร็วเรามีการใช้แร่ออบซิเดียนตั้งแต่ยุคหินแล้วล่ะครับเนื่องจากแก้วเนี่ยเมื่อแตกแล้วก็จะมีความคมใช่ไหมฮะมนุษย์ยุคหินจึงนิยมใช้เป็นเครื่องมือในการล่าสัตว์หรือเป็นมีดแล่เนื้อนั่นเองครับนอกจากนั้นแก้วจากธรรมชาติบางชนิดก็มีความสวยงามใช้เป็นเครื่องประดับได้หากจะให้ลำดับประวัติของแก้วแล้วก็ต้องเริ่มตั้งแต่ 7,000 ปีที่แล้วโน่นแหละครับโดยมีนักเขียนโรมันบันทึกไว้ว่าพ่อค้าชาวโพลินีเชียนได้แวะพักที่ชายฝั่งของปาเลสไตน์และได้มีการก่อไฟโดยใช้เนตรอน2ก้อนแทนเตามารองหม้อซุปที่ตั้งไว้บนไฟทำให้เนตรอนทั้ง2ก้อนนั้นหลอมละลายรวมกับพื้นทรายข้างล่างเกิดเป็นแก้วขึ้นนั่นเองครับจึงเชื่อกันว่านั่นเป็นจุดกำเนิดในการค้นพบแก้วที่เกิดขึ้นโดยฝีมือมนุษย์เป็นครั้งแรกนะครับ 3,500 ปีก่อนคริสตศักราชในช่วงแรกจะเป็นพวกลูกปัดแก้วที่ผลิตในแถบอียิปต์และแถบเมโสโปเตเมียตะวันออกหรือประเทศอิรักในปัจจุบันนั่นเองครับส่วนการทำเคลือบแก้วบนภาชนะเครื่องปั้นดินเผาเริ่มพบในแถบเมโสโปเตเมียตอนกลางโดยมีการเผาหม้อทรายที่มีหินปูนเป็นองค์ประกอบและเกิดการรวมกับโซดาหลอมรวมกันกลายเป็นสีเคลือบบนภาชนะ 1,500 ปีก่อนคริสตศักราชพบชิ้นส่วนของถ้วยแก้วในอียิปต์ที่มีชื่อของฟาโรห์ทอตมอซิสที่ 3 ปรากฏอยู่นอกจากนี้ยังพบหลักฐานการทำแก้วในประเทศกรีซและจีนอีกด้วยครับ650 ปีก่อนคริสตศักราชมีการเขียนคู่มือการทำแก้วค้นพบที่ห้องสมุดของกษัตริย์อัสเซอร์เบนิพอลของอัสซีเรียนะครับ ครับที่เขาทำกันข้างหลังนี้เขาทำแก้วอะไรกันฮะ
ก็ของเราเป็นโรงงานที่ผลิตแก้วคริสตัลนะคะ
เออแก้วคริสตัลแล้วมันต่างจากแก้วปกติยังไงเอ่ย
ค่ะ ต่างจากแก้วปกติตรงส่วนผสมอะค่ะของเราคริสตัลนั้นก็คือจะมีตะกั่ว
อืม
24% อยู่ในน้ำแก้วค่ะแต่ถ้าเป็นแก้วธรรมดาก็จะไม่มีตรงตะกั่วนี้อยู่ในน้ำแก้ว
ครับ อือฮึ อ๋อแล้วผลของแก้วคริสตัลเนี่ยพอทำออกมาเป็นแก้วจริงๆแล้วเนี่ยมันแตกต่างจากแก้วธรรมดายังไงบ้างพี่
แตกต่างก็จะมีความใส ค่ะแวววาวแล้วก็กังวานกว่าแก้วธรรมดา
อือฮึ กังวาน
ค่ะมันจะ
แก้วกังวานเป็นไง <chuckles>
ก็จะเสียงมันจะแบบว่าเหมือนเสียงใสอะค่ะเสียงเวลาเราเคาะ
อ๋อคือเราต้องเคาะเขาอา
ใช่ค่ะ
อะฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะมีการหักเหของแสงได้ดีกว่าเพราะว่าของเราจะมีการเจียระไนเข้ามาด้วยอะค่ะก็จะทำให้มีการหักเหของแสงได้ดี
อื ม ครับ อ๋อ อือฮึแล้วอย่างแก้วคริสตัลที่เนี่ยที่ดีเนี่ยคือเนื้อจะต้องเป็นยังไงบ้างครับเวลาทำเป็นแก้วแล้ว
ค่ะ ค่ะ มันก็จะดีเหมือนกันหมดเพราะว่าของเราเนี่ยใช้ส่วนผสมในการผสมเป็นคริสตัลคือเราต้องหลอมขึ้นมาเป็นน้ำแก้วแล้วเราก็ใช้เป่าขึ้นรูปทุกใบอะค่ะน้ำแก้วก็จะเหมือนกันหมด
อะฮะ อืม LifeView ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย Photofy Group
ค่ะ
คุยเรื่องแก้วมาเยอะเรื่องวิธีการทำล่ะครับพี่ไอ้พวกเตาพวกนี้ครับที่เราเห็นนี่เป็นวิธีการทำแก้วต้องทำยังไงบ้างครับ
อืม ก่อนอื่นก็ต้องมีการหลอมเหลว
อา
ค่ะอย่างตอนเย็นของทุกๆวันอย่างเงี้ยค่ะแผนกหลอมเหลวก็จะเข้ามาทำงานด้วยการใส่วัตถุดิบแต่ละตัวลงไปค่ะแล้วก็เอาไปใส่ในตัว
ครับ อืม เตาอา
เตาค่ะในพอตนะคะ
ครับแล้วขั้นตอนในการทำครับเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็จุ่มน้ำแก้วมาแล้วก็เอามาขึ้นรูปก็แต่ว่าจะมีผู้ช่วยช่างก็จะมีการของเราไม่ใช่ว่าจุ่มปุ๊บแล้วเรามาเป่าใส่ในโมได้เลยเขาก็จะมีการเขาเรียกว่าจุ่มแล้วเป่าโป่งแล้วก็ช่างก็จะมาเอาตรงส่วนนั้นไปทำงานต่ออีกเงี้ยค่ะคือกว่าจะเสร็จขั้นตอนก็จะมีผู้ช่วยแต่ละขั้นตอนเยอะหน่อยเหมือนกันค่ะ
อา อืม อืม อือฮึ
แล้วก็เราก็ต้องใส่เข้าไปที่ตู้ใส่พานเพื่อลดอุณหภูมิค่ะอย่างแก้วปกติ
อา
พอเป่ามาขึ้นรูปมาก็ยังร้อนอยู่
ครับผม
ถ้าเราตั้งที่อุณหภูมิห้องปกติก็จะแตกได้เราก็ต้องค่ะเราก็ต้องใส่ไปที่สายพาน
อือฮึ อ๋อเหรอครับ
ซึ่งสายพานจะให้ความร้อนอยู่
อืม
ก็จะไปโผล่ท้ายเตา ก็จะใช้เวลาประมาณสัก
อืม
4 ชั่วโมงแก้วก็จะเย็นตัวพอดี
โอ้ อะฮะ
ค่ะนอกจาก แผนกขึ้นรูปคือเป่าแก้วแล้ว
อาครับ
เราก็ยังมีแผนกเจียระไนคือการตกแต่งลวดลายให้กับแก้วด้วยอะค่ะ
อ๋อเจไนนี่ทำยังไงกันครับ
เจียระไนเราก็จะใช้ตัวหินเจีย กัดแบบเหมือนเจาะลงไปที่ผิวแก้วอะค่ะให้เป็นลวดลายตามที่ต้องการ
เออ อ๋อตกแต่งลวดลายอ๋อคล้ายๆเพชรไหม
ใช่ค่ะ ไดมอนด์มันเป็นหินเจียค่ะ แต่
เออ
พอเจียลงไปที่ตัวแก้วแล้วแต่ลวดลาย
อืม
ถ้าเจียระไนเสร็จแล้ว
อา
แก้วนั้นก็จะยังขุ่นอยู่ ถ้าเราอยากให้ใสเราก็ต้องเอาไปทำการจุ่มล้างกรดอีกครั้ง เพื่อให้ลายเจียมันใส
พี่ดาอย่างงี้หมายความว่าถ้าเราเป่าเองได้อย่างงี้เราสามารถทำแก้วได้ทุกแบบเลยไม่ว่าผมจะออกแบบอะไรมาทำได้หมด
ได้ค่ะได้
โอ้โฮเจ๋งมากคุณผู้ชมว่างๆออกแบบมาดู โรงงานผลิตแก้วของประเทศไทยพัฒนาไกลไปถึงระดับโลกนะครับระดับที่บริษัทแก้วจากยุโรปหลายประเทศนั้นยังต้องมาสั่งผลิตที่นี่ว่าแต่ แก้วเนี่ยเขามาทำได้เฉพาะแบบนี้เหรอผมว่าเดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นของการใช้ประโยชน์จากแก้วกันดีกว่าครับ พี่ชาตรีครับผมอยากจะมา ทำเกี่ยวกับเป่าแก้ววิทยาศาสตร์อ๋อ
ขั้นแรกเนี่ยเราต้องรู้จักพื้นฐานของมันก่อน
อืม
นะรู้จักพื้นฐานในเรื่องของการเป่าการย่น
ครับ อืม
นะครับอันนี้เป็นอันดับต้นๆเลย
ครับ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำกันได้คิดว่านะคุณทอมมี่นะทำได้นะแม่
ไม่น่าจะมีอะไรดูแล้วนี่ก็ดูง่ายๆไม่น่ายากพี่ชาตรีครับไอ้พวกหลอดพวกเนี้ย
ครับผม
ทำไมเราไม่สั่งซื้อเอาทำไมต้องมานั่งทำเองนะ
คือการสั่งซื้อเนี่ยมันจะนาน
อืม
เพราะฉะนั้นเราทำเองเนี่ยเรามันจะง่ายกว่า มันจะทำได้ไวกว่า
อืม อ่าฮะ
นะครับอาทิตย์หนึ่งเราก็สามารถที่จะทำขึ้นมาได้แล้ว
เออ
ยกตัวอย่างเช่น ตัวนี้นะครับคอนเดนเซอร์นะครับ
อันนี้ฮะ
คอนเดนเซอร์เนี่ยครับผม
หน้าตาแบบนี้
คอนเดนเซอร์เห็นอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
คุณทอมมี่รู้ครับว่าราคาเท่าไหร่
ถ้าที่เป่าแก้ว
ถ้าเป็นยี่ห้อของมันเลยเนี่ย
หลักพันไหมหลักพัน สัก2-3 พันถึงไหมฮะ
กว่าครับ
กว่าเลยอะฮะโอ้ย
กว่าครับ
โหแล้วอย่างนี้เราซื้อแยกชิ้นเอาอะฮะ
บางชิ้นเนี่ยก็เราแยกซื้อได้
5,000แยกได้โอเค
แต่บางชิ้นเนี่ยมันมาเป็นชุดของมันเนี่ย
เป็นชุด
เป็นชุดของมันหลักหมื่นหลักแสนก็ยังมีนะครับ
แยกไม่ได้
แยกไม่ได้
โอ้ ตายแล้วเอาแล้วนอกจากผลิตแล้วเนี่ยเราทำอะไรได้อีกบ้างครับ
เราซ่อมครับซ่อม
อืมยังไงเอ่ย
ส่วนใหญ่เนี่ย นักวิทยาศาสตร์จะใช้เนี่ย
ครับ
ยกตัวอย่างเช่น cylinder เห็นไหมฮะ
เดี๋ยวผมโทษนะฮะตัวนี้ใช่ไหมฮะ
cylinder ครับผม ใช่ ครับ
อย่างเจ้าตัวนี้เนี่ยแตกมาเลย
ส่วนใหญ่ในห้องปฏิบัติการของเราเนี่ยของกรมวิทย์เนี่ยนะครับเรา
ครับ
จะซ่อมส่วนใหญ่
อืม
นะครับในการซ่อมเนี่ย
ครับ
มันมีหลักของมันถ้าตรงไหนที่มันไม่แตกปริมาตรเนี่ย
ครับ
เราใช้ได้เหมือนเดิมปริมาตรไม่เสีย
อ๋อเพราะอย่างเจ้าตัวนี้เนี่ยส่วนสำคัญคือปริมาตรของมัน
ครับผม
คือถ้าสมมติแตกกลางนี่ทำไงฮะ
ก็คือถ้า เข้าไปใช้นักวิทยาศาสตร์ไปใช้เขาอยากจะใช้ประมาณสัก200แล้วก็ตัดแค่
อ่า
แต่บางชิ้นเนี่ยนะครับก็เราสามารถที่จะซื้อใหม่ได้ดีกว่า
อันนี้กรณีนี้คือซ่อมได้
ซ่อมได้
ซ่อมนี้คือไงเราก็ตัดตรงนี้
ตัดออกตรงนี้ครับแล้วก็ทำปากตรงนี้ขึ้นมาใหม่
อ่า อ๋อแค่นั้น
แค่นั้น
อันนี้กรณีซ่อมง่ายๆมีกรณีแบบซ่อมยากๆไหมพี่
ซ่อมง่ายๆตัวนี้ครับผม
อ่า
ตัวนี้
โอ
นะครับ
้
ตัวนี้ก็ซ่อมยากเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้เราจะ
อ่าฮะ
ไม่ต่อด้วยมือเราจะต่อด้วยเครื่องครับเพราะว่าลืมมือเราจับค่อนข้างที่จะยากมันใหญ่
อืม อ๋อมันใหญ่แล้วเนาะอ๋อถ้าอย่างหลอดพวกนี้เราทำมือได้
มันใหญ่ ครับ ทำได้
อ่าฮะ
ครับ
โอเค ต้องระวังนะ
ต้องระวังเพราะฉะนั้นเสร็จแล้วเราตั้งทิ้งไว้ก่อน
นี่ครับ ปล่อยให้มันเย็นตัว
ตอนตัว
แล้วนอกจาก
ยากไหมครับเนี่ย
เรื่องขัดโอเคผมว่าสบายสบายแล้วนอกจากแท่งคนสารหลอดพวกนี้เราทำอะไรยังไงกันบ้างครับ
โอ้โห นะครับเราก็จะมีพวกแก้วต่างๆซึ่ง นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาทำแตกหรือว่าอะไรมาเราก็จะมาทำการซ่อม
ครับอ๋อนอกจากผลิต เองตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยเราสามารถซ่อมเองได้ด้วย
ครับ ซ่อมเองได้ด้วยครับ
อ๋อเพราะเนี่ยอย่างกรณีที่ผมทำยังไม่ถูกใจเราสามารถให้มันโดนไฟให้มัน กลับมาเป็น
นะ
รูปทรงเดิมได้อีกทีนึง
ใช่ครับใช่
ถ้ากับว่าเราสามารถเชื่อมกันได้
เชื่อมกันได้ครับ
อ๋อ LifeView ช่วงที่ 3 สนับสนุนโดย Canon ถ้าถามว่ารู้วิธีถ่ายแก้วหรือไม่ รู้สิจ๊ะทำไมจะไม่รู้ นะขออยู่ในภวังค์แป๊บหนึ่งเต็นท์มันใหญ่เหลือเกิน เต็นท์จะใหญ่ขนาดนี้ผู้ชมดูสิฮะว่าเต็นท์มันใหญ่มากเลยนะฮะนี่ผม สูง 190 อ่ะ อยู่ในเต็นท์นี้ได้อ่ะแต่มาอยู่ในเต็นท์ทำไมนะฮะเดี๋ยวมาดูกันไป โอเคฮะหลุดจากภวังค์เมื่อกี้มาเข้าสู่โหมดซีเรียสจริงจังกันสักนิดนึงนะในการถ่ายแก้วเนี่ยอันดับแรกนะครับก็ควรที่จะ ทำความสะอาดแก้วซะก่อนนะพอดีแก้วที่เราเอามาตอนแรกอาจจะมีฝุ่นมีรอยนิ้วมือของเราเองหรือว่า รอยคราบน้ำอะไรต่างๆนะครับโอเค นะครับมาเริ่มถ่ายกันเลยดีกว่า ในการถ่ายวัตถุที่มันโปร่งแสงโปร่งใสแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องให้มันเคลียร์ถูกไหมถ้าเราถ่ายในฉากขาวดังนั้นเราต้องมีสีดำเข้ามาทำให้เป็นขอบนะฮะนี่เราใช้คัดแสงเอา ดูนะครับเราก็สร้างไปทีละขอบฮะเริ่มจากขอบแรก นะขอบขึ้นมาแล้วเรียบร้อยอันนี้ผมก็ทำให้มันตั้งได้นะฮะจะได้สะดวกต่อการทำงานของผมเองนะฮะครับแล้วเราก็คัดแสงเป็นที่เรียบร้อยได้ขอบของแก้วมาแล้วทีนี้ครับการวางมุมองศาของกล้องเนี่ยควรจะต้องวางให้มัน เห็นปากแก้วเนี่ยขนานกันนะเพราะปากแก้วจะมี2ด้านใช่ไหมเราควรจะให้มันค่อนข้างจะพอดีกันนะฮะมันจะได้แบบถ่ายออกมาได้ดูดีหรือดูไม่ช้อนจนเกินไปหรือกดจนเกินไปโอเคตอนนี้ผมตั้งองศาได้พอดีแล้วโอเคนะครับเรียบร้อยนะฮะ ควรจะใช้เป็น manual focus นะครับเพราะว่าแก้วแล้วก็บวกแสงที่มาข้างหลังเนี่ยจะค่อนข้างขาวกล้องอาจจะโฟกัสไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่นะดังนั้นควรจะเปิด live view ไปเลยแล้วก็ เช็คโฟกัสเอา แล้วก็เปิด live view ช่อง 5 ดูด้วยนะ <laughs> โอเค ถ้าเกิดว่าขอบ ยังไม่คมชัดเท่าไหร่ก็ เอากระดาษคัดแสงของเรานี้เข้าไปอีก แต่อย่าเข้าไปตรงบางแก้วแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะถ่ายไม่ได้นะฮะ ไอ้ลองมาสักพักแล้วเนี่ยมันขัดตรงกระจกนี่แหละโอ้กระจกมันจะน่ารักไปไหนเนี่ยสำหรับผู้ชมที่ไม่ได้มีแว่นให้ลองเยอะแยะขนาดนี้นะครับหรือว่าแบบอยากจะลองแบบว่าหน้าเราเนี่ยเหมาะกับแว่นทรงแบบไหนนะฮะผมมี application มาแนะนำนะฮะซึ่ง ถามว่ามันเกี่ยวกับการถ่ายภาพไหมก็ เกี่ยวแหละว่ามันใช้ถ่ายภาพได้เหมือนกันนะ <laughs> สำหรับ application iGlasses เนี่ยนะฮะอันดับแรกเลยนะครับเราก็ต้องมีรูปของตัวเองก่อนนะซึ่งคิดว่าหลายๆคนก็คงมีอยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะแต่อย่างผมเนี่ยไม่ค่อยได้ถ่ายรูปตัวเองเท่าไหร่นะฮะมาเริ่มจากการถ่ายรูปกันก่อนเลยดีกว่าครับนี่ฮะ ขณะที่เราจะถ่ายรูปเราเองนะเขาจะมีรูปแว่นมาให้เราแล้วนะฮะก็ เราก็เล็งไปจริงๆแล้วไม่ต้องไปใส่ใจกับไอ้ตัวแว่นที่มันให้มาเยอะนะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเราสามารถย่อขยายแว่นได้นะฮะ ซึ่งแว่นนะฮะก็มีโอ้โห ค่อนข้างจะหลากหลายรูปแบบนะฮะทรงก็ค่อนข้างจะวินเทจซะหน่อยนะสำหรับเดิมๆที่เขาให้มานะแล้วถ้าใครยังไม่จุใจนะครับสามารถซื้อเพิ่มได้ครับไปที่คูณร้อยตรงนี้ มีแว่นอีก100แบบด้วยกันนะฮะให้เลือกซื้อเพิ่มไปโอ้โหเยอะจนตาลายแล้วแว่นปาร์ตี้เยอะแยะหมดเลยครับถ้าทำเสร็จแล้วนะฮะก็อย่าลืมมาอัพในแฟนเพจของเรามาโชว์กันก็ได้นะครับแท็กมาก็ได้ LifeView ช่วงเมืองไทยก็มีดีวันนี้พี่จามิกรจะพาเราไปเที่ยวผืนป่าผืนใหญ่ทางภาคอีสานครับถือว่าเป็นผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์1ใน 5 ของประเทศอีกด้วย นั่นก็คือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวครับเราเดินทางมุ่งไปตามเส้นเดียวกันกับทางไปเขื่อนจุฬาภรณ์นะครับโดยทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าจะอยู่ถึงก่อนเขื่อนราวๆ 4-5 กิโลเมตรหากใครใช้ระบบนำทางบนรถก็ลองตั้งว่าไปทุ่งกะมังก็ได้เช่นกันครับ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวตั้งอยู่บนเทือกเขาเพชรบูรณ์ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิที่นี่เป็นที่ราบบนภูเขาลักษณะคล้ายเป็นป่าเบญจพรรณสลับเต็งรังครับ พี่จามิกรบอกว่าป่าภูเขียวเป็นป่าพื้นใหญ่แห่งเดียวของภาคอีสานอีกด้วยครับเราเดินทางมาถึงป่าภูเขียวราวๆ 10 โมงวันนี้ถือเป็นวันที่ดีของเราจริงๆครับเราได้พบฝูงผีเสื้อลงมาลุมกินเกลือแร่กันตั้งแต่ทางเข้าเลยทีเดียวครับ เดินต่อเข้าไปไม่ลึกมากก็เจอนกกำลังเล่นน้ำอยู่ซึ่งจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่เปิดน้ำเอาไว้ซึ่งเป็นน้ำจากท่อน้ำทางเขตใช้ในการบำรุงดินแถบนั้น พี่เจ้าหน้าที่นำทางเราเข้าไปลึกขึ้นเรื่อยๆครับ เข้าไปไม่เท่าไหร่ก็ได้พบกับฝูงกวางนอนริมน้ำกันอยู่อย่างสบายใจเฉิบเลยครับ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวอุดมสมบูรณ์สมที่พี่จายบอกจริงๆครับ เราสามารถพบเจอสัตว์ได้เรื่อยๆ ตลอดทางที่ไปจริงๆ ลงภูไปไม่ไกลก็เจอเนื้อทรายสู้กันอยู่ครับ สู้กันสนุกจริงๆครับแม่ ที่นี่ยังมีนกอีกหลากหลายชนิดเลยนะครับ เดินถ่ายกันเหนื่อยเลยครับวันนี้แต่สนุกจริงๆครับ ได้เจอสัตว์เยอะมากๆ คราวหน้านะครับพี่จามิกรจะพาเราไปลุยต่อกันที่ป่าไหน ชมทิวทัศน์และสายหมอกที่ใดรอชมกันได้ครับ ในช่วงเมืองไทยก็มีดี ทางรายการ LifeView 23:45 น.ถึงเที่ยงคืน 10 นาทีนะครับ หรือจะติดตามพวกเรากันได้ใน facebook.com/lifeviewch ก็ได้เช่นกันครับ